วันนี้นะคะเราจะได้ตัดผักบุ้งแล้ว นี่ น้องผักบุ้งของเรานะคะ ปลูกมาได้ ยี่สิบเอ็ด วัน แต่อันนี้ ปลูกมาแล้ว เป็นเดือนดูดิ ไอ้มันแย่งสารอาหารกัน แต่อันนี้เป็นคนน้องมาทีหลัง โคตรโตเลยอะ เราจะตัดผักบุ้งกันนะคะ ตัดผักบุ้งกันนะคะ นี่นะคะผักบุ้งนะคะ โหน่าจะได้สองจานเลยอะ คือเยอะมาก ผักบุ้งอ่อนๆนะจ๊ะ คือแบบคือมันดีอะ สำหรับแบบเวลาว่างๆเราก็แบบหาอะไรทำปลูกผักบุ้งปลูกผักสวนครัวแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ต้นมันเล็กอะ แต่เดี๋ยวก็ต้องตัดแหละ คือแบบเอาไงดี คือแบบมันเล็กมากเลยอะแต่ถ้าไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่โตอยู่ดี ตัดดีฝ่า นี่หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาบอกว่าตัดไปแล้วว่ามันจะขึ้นมาใหม่อ่ะ มันจะขึ้นมาใหม่ คือวันนี้เราก็ได้หนึ่งกระจาดนี้เต็มๆเลย คือ เราได้ผักบุ้งหนึ่งกระจาด ผักบุ้งไฟแดงต้องมาละ ที่ปลูกผักริมระเบียง หลังจากที่ตัดไปแล้ว อิอิ